Every day that I wake up, I wake up in a nightmare. Every day that I wake up.
สวัสดีครับผม A Channel นะครับผมวันนี้จะมาทำการซื้อรถนอกระบบครับผม นอกระบบเป็นยังไง คนน่าจะรู้นะเรารู้อยู่แล้วนอกระบบคือแบบว่าซื้อต่อคนข้างนอกอะไรเงี้ยที่ไม่ใช่ซื้อแบบในเกมนะครับ ทำไมถึงซื้อผมซื้อข้างนอก อย่างแรกเลย รถมันราคา360ใช่ไหมครับถ้าแต่ ซื้อการโอนเขา400มันให้คือแบบว่าให้เขาบวกเงินเอ็มให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราได้คุยกับพ่อค้าไปแล้วนะครับพ่อค้าเขามีรูปพรรณและสลิปอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็ไว้ใจเขา โอนให้เขาก่อนนะครับอันนี้เดี๋ยวเรา รอเขาทำการแบบ โอนรถให้เรานะครับผมเพราะเขาจะโอนผ่านเราให้เราผ่าน ของขวัญนะครับโอ้ลิ้นพันเป็นไรลิ้นพันวะเนี่ย ไม่มีอะไรเราต้องเราต้องถามข้อมูลเครดิตอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราถามก่อนจะไม่มีการเกรียนถ้าเราซื้อมั่วซั่วมันมีอยู่แล้วครับการเกรียนแน่นอน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เรา จะพาทุกคนไปดูรถเลยนะครับผม รอรถมาครับเราข้ามไปตรงนู้นเลยผมตัดตรงนู้นเลยกันรอรถมา let's go
A few minutes later.
นี่นะครับผม มาแล้วมาเป็นข้อความนะครับ รถ แล้วแต่เราจะตั้งชื่อรถเลยนะครับ สีดำดีกว่า นี่นะครับเดี๋ยวเราพากันไปดูดีกว่าถอดเซตนี้ไปใส่เซตนู้นเนี่ย น่าจะเฟี้ยวอ่ะ นี่นะครับรถพินิกของเรา เราเตรียมของไว้แล้วแหละ35 46 ใส่ยางพวกนี้ได้นะ เครื่องเวล40ต้องใส่เครื่องเพิ่มครับเรามีเครื่องอยู่ไม่ต้องกลัวเครื่องนี้60ใส่นี่ไป ต่อเวล45นี่นะครับ ผมจะอัพรถเลย อัพไปเลยครับเพราะนี่เขาขาด360นะ แล้วเรามาได้360นะคันหนึ่งเวล30แล้วเราซื้อโอนเขาไป400เขาให้มาอีก 2.4M คือราคา M เลย คือถามว่า ได้ไหมผมว่าได้อยู่นะ สำหรับคนที่แบบไม่อยากซื้อในเกมแต่ว่าอันนี้ผมซื้อรถแค่ข้างนอกนะ แต่เดี๋ยวเติมภายหลังน่าจะซื้อเติมทางเกมแล้วครับเพราะว่าช่วยเซิร์ฟเวอร์ด้วย อันนี้ผมแค่จะลองดูนะครับผม เดี๋ยวผมพาเราเดี๋ยวผมรอดูส่งเงินก่อนนะโอเคครับ เดี๋ยวเงินมันจะเข้าอีก2.4 ล้านแต่อย่างเนี้ยใครอยากจะซื้อเขาตามเขาหรือยังไงเดี๋ยวผม ปักหน้าเฟซเขาไว้ให้ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวปักไว้ตรงนี้เลยโอเคครับใครชอบกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิป raycity ลงเรื่อยๆครับถ้าผมมีเวลา โอเคครับขอบคุณมากครับผม ขอบคุณที่กดติดตามกดมีอะไรคอมเมนต์ได้นะครับผมคุยกันได้ ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับนี่เงินมาแล้วนะนี่เงินมาแล้ว นี่ รับแล้วเรียบร้อย ไม่โกงครับคนนี้ 100% ไว้เจอกันครับผมคลิปหน้า ขอบคุณครับ